ครับมีคำถามจะถามอาจารย์ครับก็คืออาคารพาณิชย์พื้นที่เกิน150ตารางเมตรแต่ เป็นผนังโล่งอะครับก็คือมีแค่เสาอย่างเดียวทีเนี้ย ระยะร่นของอาคารอ่ะเราจะตรวจสอบจากไหนครับจะเช็คยังไงได้บ้างครับ
คือระยะร่นแนวอาคารต้องมีอยู่แล้ว
อืม
เพราะอาคารเนี่ยอย่างน้อยมันต้องมีเสา ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นแนวอาคารย้ำอีกทีหนึ่ง
ใช่
ก็คือผนัง หรือเสาแนวแรกสุด แล้วก็แนวผนังบันได
อืม ครับ
ยกเว้นบันไดหนีไฟที่มีลักษณะโปร่ง
ครับ
เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยมันไม่มีฝาก็ไม่ว่ากันแต่สิ่งที่ต้องมีก็คือเสา
ใช่ ครับ
เพราะฉะนั้นระยะร่นแนวอาคารนะครับ ก็คือข้อที่11ครูบอกแล้ว
ครับ
นะครับก็คือ มันขึ้นอยู่กับ1ความกว้างถนน
อืม
2ก็คือความสูงของตัวอาคาร
ครับ
3ก็คือประเภทของตัวอาคาร
อืม
เพราะฉะนั้นในกรณีนี้ก็คืออาคารพาณิชย์
อาคารพาณิชย์ใช่
ทีนี้เขาไม่ได้พูดบอกอธิบายครูมา
ครับ
ว่าความกว้างถนนเท่าไหร่ไง
ครับใช่
เพราะฉะนั้นที่ครูบอกแล้วเนี่ยมันจะพิจารณาไม่ได้
ครับ
เพราะฉะนั้นย้อนกลับไปก็คือครูอยากจะบอกว่า เวลาเราเขียนยื่นขออนุญาตเนี่ย
ครับ
เราจะต้องเขียนความกว้างถนนสาธารณะเส้นนั้นด้วย
ครับ
เพราะมันจะได้เป็นตัวกำหนดระยะห่าง
กำหนดระยะห่างได้
ในข้อที่11 นะครับ
ครับ
ระยะห่างระยะร่นของแนวอาคารตัวทีนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นเราจะเขียนว่าเขตถนนสาธารณะเพราะฉะนั้นในตรงนี้เนี่ย <coughs> สมมุตินะครับ ถนนสาธารณะนี้นะครับมีความกว้าง น้อยกว่า6 เมตร เพราะฉะนั้นระยะห่างแนวอาคารถ้าเป็นอาคารพาณิชย์นี้ชั้นเดียวก็โดนบังคับเลยครับ
ครับ
ก็ห่างจากกึ่งกลางถนนสาธารณะนั้นนะเพราะมันถนนนะสาธารณะนี้กว้างน้อยกว่า10
อืม
เมตร
ครับ
ก็ห่างจากกึ่งกลางมาไม่น้อยกว่า6 เมตร
อืม
สมมติถนนสาธารณะนั้น5 เมตร
ครับ
ครึ่งหนึ่งก็ถืออะไร
2.5
2 เมตร 50 เพราะฉะนั้นมันจะต้องการอีก3
อืม
เมตร 50
อ่า ก็นั่นแหละ
คนเนี่ยเข้าใจว่า2 เมตรหมดเลยนี่ผิดนะครับ เพราะจากกึ่งกลางเข้าไปถึงแนวอาคารเนี่ย6
ใช่ใช่
เมตรนะ
ใช่
ตรงนี้ได้2 เมตร 50แล้วเพราะฉะนั้น
นะ
มันจะได้เพิ่มอีกก็คืออีก
3 เมตร 50
3 เมตร 50 โอเคเห็นไหมครับเพราะฉะนั้นสมมุติ
ใช่
ถนนสาธารณะนี้มีความกว้าง10 เมตรจนถึง20 เมตร
ครับ
ก็คือร่น1 ใน 10
อ่า
พอร่น1 ใน 10ก็คืออะไรครับสมมุติว่ากว้าง12 เมตร
อืม
ก็ร่นเข้าไปแค่ 1.2 แค่นั้นเอง
1.2 ครับ
เนี่ยมาเข้าใจผิดกันหมดว่าต้อง2 เมตร2 เมตร เนี่ย
ใช่ใช่ใช่
ผิดหมดเลยไม่รู้ไปเอามาจากไหน
<laughs>
นะครับเพราะฉะนั้นช่วยกันดูด้วยตรงนี้
ครับ
นะครับหรือถ้า15
อ่า
เมตรก็ร่นเข้าไปแค่ 1.5 เมตร
1.5 เมตรใช่
แต่ถ้าถนนนี้มีความกว้างเกิน 20 เมตรขึ้นไป
20
นะครับก็ร่นแค่2 เมตรก็พอ
อืม
อันนี้คือระยะร่นแนวอาคารนะครับ
ครับ
เราไม่ได้พูดถึงที่ว่างด้านหน้าตามกฎกระทรวงผังเมืองรวม
ครับ
หรืออะไรหรือประกาศของกรมทางหลวงนะครับที่ต้องมีที่ว่างไม่น้อยกว่า6 เมตรนะครับ
ครับ
อันนั้นก็คือที่ว่างนะไม่ใช่ระยะร่นแนวอาคาร ทีนี้ให้เข้าใจไว้ด้วยเพราะฉะนั้นถ้าถามระยะร่นแนวอาคารก็คือข้อ41จากถนนสาธารณะข้อ42ก็คือจากเขตแหล่งน้ำสาธารณะ
อืมใช่
ทีนี้ในกรณีนี้ครูมั่นใจว่าเขาจะถามระยะห่างผนังมากกว่า
ครับ
เพราะก็บอกมีเสาอย่างเดียว
มีสองอย่างเดียวใช่
พอมีเสาอย่างเดียวก็ไม่ผิดนะ
ครับ
แต่พอไม่มีผนังแล้วแสดงว่าเสาเนี่ยสามารถสร้างชิดเขตที่ดินได้เลยข้างเคียง
อ่า
เพราะมันเสาไม่ใช่ผนังบอกแล้วไง
ใช่
นะครับ แต่ข้อเสียก็คือคุณต้องทำฐานรากแบบฐานรากตีนเป็ดนะ
ฐานรากใช่
เห็นไหมครับ เป็นอาจจะห่างมา50 เซนก็ได้ แล้วก็มีเสาเหล็กเสาอะไรขึ้นไป
ครับ
เพราะมันจะสามารถมี เสาขึ้นมาได้แล้วเรียกว่าฐานรากหรือห่างมา1 เมตร
ครับ
เพราะมันจะได้มีคูระบายน้ำข้างเคียง
อ่าใช่
ก็แล้วแต่ ทีนี้เรื่องที่ว่างเลยทีนี้
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าเป็นอาคารพาณิชย์เนี่ย ก็ต้องที่ว่างไม่น้อยกว่า10%ของพื้นที่ชั้นหนึ่งชั้นใดที่มากที่สุด
ครับ
ทีนี้เขาบอกว่าอาคารพาณิชย์เกิน150 ตารางเมตร
ครับ
ก็โอเคแต่ครูก็แนะนำไปอีก คำว่าเกิน150 ตารางเมตรเนี่ย มัน300 400 500ก็เกินหมด
ครับ
แต่ถ้านะครับฟังให้ดีนะครับ ตรงนี้ต้องไปดู เรื่อง จำนวนห้องน้ำห้องส้วมด้วยนะครับ
อ่า
ในข้อในกฎกระทรวงฉบับที่ 63ก็คือแก้ไขปรับปรุงในกฎกระทรวงฉบับที่ 39นะครับเอาเกณฑ์ต่ำสุดนะครับ
ครับ ครับ
ทีนี้ถ้า กรณีอาคารพาณิชย์นี้มันมีพื้นที่นะครับ ที่ประกอบเรื่องอะไรต่างๆเนี่ยรวมกันตั้งแต่300 ตารางเมตรขึ้นไปนะครับเป็นอาคารควบคุมการใช้นะครับ เป็นอาคารควบคุมการใช้เนี่ย ท้องถิ่นจะต้องมาตรวจนะครับ
ซับซ้อนเลย
ไม่ว่าความกว้างทางเดินเรื่องอะไรต่างๆถังดับเพลิงเรื่องไอ้นู่นนี้
ครับ
เมื่อถูกต้องตามรูปแบบรายการที่เขาได้อนุญาตไปแล้วเรื่องความปลอดภัยเรื่องอะไรต่างๆเนี่ยเขาก็ออกอ.5 ให้นะครับ
อืม
เมื่อก่อนในอ.6 เดี๋ยวนี้ก็คืออ.5 ก็เป็นอาคารควบคุมการใช้
ครับ
ตรงนี้ก็ต้องปฏิบัติตามด้วย
ได้
โอเคนะครับ
ขอบคุณครับ